สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทัศนศึกษาณเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:10 น.เวลาที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงเร็วกว่าที่กรุงเทพมหานคร 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 จากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งกำลังศึกษาวิชาเลือกเสรี วิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 34 คน ทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกง เป็นพิพิธภัณฑ์การทหาร เปิดให้เข้าชมครั้งแรกปี 2543 เดิมเป็นป้อมปราการหลี่หยุ่นมุ่นที่สหราชอาณาจักรสร้างขึ้นปี 2430 เพื่อป้องกันชายฝั่งด้านตะวันออกของอ่าววิกตอเรีย ท่าเรือสำคัญของอังกฤษในภูมิภาค ปี 2484 ป้อมปราการถูกญี่ปุ่นโจมตีและยึดครอง และหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ใช้เป็นพื้นที่ฝึกทหารอังกฤษจนถึงปี 2527 จากนั้นทิ้งร้างไว้จนกระทั่งสภาเทศบาลตัดสินใจอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เมื่อปี 2561 พิพิธภัณฑ์ได้รับความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่นมังคุด ต้องบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ และกลับมาเปิดอีกครั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 ปรับปรุงการจัดแสดงให้ทันสมัย ใช้มัลติมีเดียให้เข้าถึงได้ง่าย แบ่งเนื้อหาเป็นหัวข้อชัดเจน เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความสำคัญของฮ่องกงในด้านยุทธศาสตร์ทางทหารและท่าเรือ เป็นทางผ่านสู่ทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ ทำให้ฮ่องกงเปรียบเสมือนประตูสำคัญที่เชื่อมจีนกับโลกตะวันตก จากการพ่ายแพ้สงครามฝิ่นในจีนครั้งที่1ให้กับอังกฤษทำให้จีนต้องชดใช้ค่าฝิ่นจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้แก่อังกฤษเปิดเมืองท่าชายทะเลรวมถึงการสูญเสียเกาะฮ่องกงให้อังกฤษด้วย นับจากนั้นฮ่องกงจึงอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเกิดการพัฒนาและผลักดันให้เศรษฐกิจฮ่องกงเติบโตอย่างรวดเร็วและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าและการเงินที่สำคัญในภูมิภาค ต่อมาปี 1997 อังกฤษได้ส่งมอบฮ่องกงคืนแก่จีน โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องนิทรรศการต่างๆ อาทินิทรรศการจัดแสดงประวัติศาสตร์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกงในสมัยราชวงศ์ต่างๆของจีน เช่นความสำคัญของป้อมปราการในสมัยราชวงศ์ถัง และการตั้งป้อมปราการชายฝั่งในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง นิทรรศการสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและการสูญเสียเกาะฮ่องกง ประวัติศาสตร์ของฮ่องกงในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 เรื่องการรุกรานจีนของจักรวรรดินิยมตะวันตก ทำให้จีนสูญเสียเกาะฮ่องกงให้กับอังกฤษ แบ่งเป็น 3 ระยะได้แก่ การสูญเสียเกาะฮ่องกง การสูญเสียคาบสมุทรเกาลูน และเกาะสโตนคัตเตอร์ส และการสูญเสียพื้นที่นิวเทริทอรีสและเกาะข้างเคียง การแสดงยุทโธปกรณ์และเครื่องใช้ส่วนตัวของทหาร และนิทรรศการการรุกรานของญี่ปุ่น เป็นวิดีทัศน์สั้นการสู้รบจนฮ่องกงถูกญี่ปุ่นยึดครอง ด้านนอกเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งให้ประชาชนเดินชมทัศนียภาพของอ่าววิกตอเรีย จุดยุทธศาสตร์ทางทหาร และสิ่งก่อสร้างที่เป็นแนวป้องกันท่าเทียบเรือ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ญี่ปุ่นใช้ยกพลขึ้นบก ตลอดทางเดินจะแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์จากยุคสมัยสงครามโลก โบราณวัตถุทางทหารและรูปปั้น เวลา 14:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปองค์การเงินตราฮ่องกง นายเอ็ดดี้ยูผู้ว่าการองค์การเงินตราฮ่องกง และนายโดนัลด์เฉิน ผู้อำนวยการใหญ่องค์การเงินตราฮ่องกง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ องค์การเงินตราฮ่องกงเป็นหน่วยงานรัฐของเขตบริหารพิเศษฮ่องกง มีหน้าที่รักษาเสถียรภาพทางการเงินและการธนาคาร เป็นเสมือนธนาคารกลางของเขตบริหารพิเศษ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการวิวัฒนาการทางการเงินของเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง และบทบาทรักษาเสถียรภาพทางการเงินของเขตบริหารพิเศษฮ่องกง การผลิตธนบัตรและเหรียญดอลลาร์ฮ่องกง และธนาคารที่ได้รับสิทธิการผลิตธนบัตรมี 3 แห่ง คือธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น ธนาคารจีน และธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ในชนิดราคาต่างๆ ซึ่งองค์การเงินตราฮ่องกงจะกำกับดูแลการผลิต แต่ละธนาคารสามารถออกแบบธนบัตรของตนได้ แต่จะต้องใช้สีและแนวคิดใกล้เคียงกัน ธนบัตรชุดปัจจุบันใช้สีและแนวคิดเรื่องวัฒนธรรมชา งิ้ว ผีเสื้อ และดอกไม้ ป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรดอลลาร์ฮ่องกง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้การพิมพ์ธนบัตรเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เดิมใช้กระดาษธรรมดา ปัจจุบันใช้กระดาษแผ่นใหญ่และโพลิเมอร์ รวมถึงการพัฒนาจากลายน้ำและแถบโลหะ มาเป็นการเปลี่ยนสีแบบไดนามิก มีผลงานศิลปะที่ทำจากเหรียญและธนบัตร ได้แก่ผลงานศิลปะโมเสกรูปอ่าววิกตอเรียของนักเรียนจากโรงเรียนศิลปะฮ่องกง ใช้เหรียญที่ยังไม่ได้ใช้หมุนเวียน เหรียญมือสองและเหรียญชำรุดกว่า 135,800 เหรียญ วางเรียงให้เกิดมิติ นอกจากนี้มีห้องสมุดรวบรวมหนังสือด้านเศรษฐศาสตร์ การเงินและการคลัง เพื่อให้ผู้ที่สนใจค้นคว้าข้อมูล การเป็นศูนย์กลางทางการเงินของฮ่องกงในภูมิภาคนี้ เป็นผลจากการวางระบบเศรษฐกิจและระบบกฎหมายที่เป็นแบบแผนสากล จากช่วงการปกครองของสหราชอาณาจักร รวมถึงภายหลังจากการที่ฮ่องกงได้กลับคืนสู่การปกครอง ภายใต้รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่คริสตศักราช 1997 จีนยังคงรักษาระบบเศรษฐกิจและระบบกฎหมายดังกล่าวด้วยนโยบายการปกครองแบบ 1 ประเทศ 2 ระบบทำให้ฮ่องกงได้รับการยอมรับทั้งจากสถาบันการเงินที่จะเข้ามาลงทุน และจากผู้ใช้บริการทางการเงินประเภทต่างๆ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตวัฒนธรรมเกาลูนตะวันตก กับพิพิธภัณฑ์พระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่ง เพื่อศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมจีน และส่งเสริมให้ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนศิลปะและวัฒนธรรมจีนกับประเทศอื่นๆ ตั้งอยู่ในเขตวัฒนธรรมเกาลูนตะวันตก ก่อสร้างปี 2562 และเปิดให้เข้าชมเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 มีห้องจัดแสดง 9 ห้อง มีงานศิลปะในคลังกว่า 1,000 ชิ้น อาทิ เครื่องทอง เครื่องเงิน เครื่องเซรามิก เครื่องเรือน ภาพวาด และงานอักษร ซึ่งพิพิธภัณฑ์พระราชวังกรุงปักกิ่งให้ยืมมาจัดแสดง บางชิ้นไม่เคยจัดแสดงมาก่อน และบางส่วนนักสะสมในฮ่องกงบริจาค โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจากดินสู่สมบัติล้ำค่า เครื่องกระเบื้องจากพระราชวังต้องห้าม จัดแสดงเครื่องกระเบื้องกว่า 150 รายการ แต่ละรายการแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศในการรังสรรค์เครื่องกระเบื้องของจีน โดยเฉพาะในช่วงราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ที่การทำเครื่องกระเบื้องมีความเป็นเลิศทั้งในด้านเทคนิคและสุนทรียศาสตร์ เครื่องกระเบื้องที่จัดแสดงครอบคลุมตั้งแต่สิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือน ไปจนถึงเครื่องกระเบื้องของชนชั้นสูง หรือใช้ในราชสำนัก แสดงถึงสถานะและรสนิยม เครื่องกระเบื้องหลายชิ้นนำมาจัดแสดงที่ฮ่องกงเป็นครั้งแรกด้วย ส่วนนิทรรศการพิเศษจัดแสดงวัตถุโบราณจากซานซิงตุย แหล่งโบราณคดียุคสำริดที่สำคัญในมณฑลเสฉวนของจีน เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Archaeological China เพื่อขุดค้นโบราณคดีในเขตที่ราบเฉิงตู และหุบเหวทางตอนเหนือของแม่น้ำแยงซี ค้นพบตั้งแต่ปี 2470 แต่เริ่มขุดค้นจริงจังเมื่อปี 2549 พบวัตถุโบราณเป็นจำนวนมาก ทำจากสำริด หยก ทองคำ และกระเบื้องเช่นมีดดาบ หัวขวาน หน้ากากขนาดต่างๆ รูปปั้นปลา นก และมนุษย์ การจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกงนี้ เป็นการจัดแสดงนอกมณฑลเสฉวนครั้งแรก นิทรรศการแบ่งเป็น 4 ส่วน นำเสนอแง่มุมที่น่าสนใจของร่องรอยทางวัฒนธรรม ที่ค้นพบในบริเวณซานซิงตุย แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิต จิตวิญญาณ ตลอดจนต้นกำเนิดและพัฒนาการต่างๆนิทรรศการยังแสดงถึงความเจริญของอารยธรรมจีนโบราณ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในภูมิภาค และความสำเร็จทางโบราณคดีของจีน ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา เป็นสมบัติทางปัญญาที่มนุษย์คิดค้นขึ้น จากอดีตมาสู่ปัจจุบันและอนาคต เวลา 20 นาฬิกาเสด็จลงณห้องรับรองโรงแรมรอยัลแปซิฟิกฮ่องกง พระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการและนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาท ในการนี้ตัวแทนนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ากล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานความรู้และประสบการณ์อันมีค่าจากการทัศนศึกษาดูงานในครั้งนี้ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทถึงการทัศนศึกษาครั้งนี้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การรักษากลไกทางเศรษฐกิจให้นำความรู้ที่ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมจะเป็นประโยชน์ในการเรียนวิชาต่างๆต่อไป สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ทั้งจากอินเทอร์เน็ต หนังสือ หรือแผ่นพับ ทั้งเป็นประสบการณ์ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นประโยชน์ในการรับราชการต่อไป จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเบนจามินสุกาญจนัตที อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง กงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกงและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินพิเศษเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงครั้งนี้ทรงนำนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ทัศนศึกษาสถานที่สำคัญ เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์และการเรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางการทหารในอดีต ประวัติศาสตร์การป้องกันเกาะฮ่องกง และการเข้ามาพิชิตเกาะฮ่องกงของมหาอำนาจหลายชาติในอดีต ที่สะท้อนถึงความสำคัญของพื้นที่และความสำคัญของเกาะฮ่องกง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การควบคุมเงินตราภายในฮ่องกง เป็นจุดแข็งที่ดึงดูดการค้าและเงินลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก และประวัติศาสตร์จีนที่ทรงคุณค่า เป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันทางประวัติศาสตร์ระหว่างจีน และเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ช่วยให้นักเรียนในร้อยได้รับประสบการณ์ตรง ได้เรียนรู้สัมผัสสถานที่จริง ก่อให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างการเรียนรู้ในห้องเรียน และสามารถนำไปต่อยอดใช้ประโยชน์ได้ต่อไป เวลา 23:45 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา